บอกแม่ยังว่าซ้อม
ฮะ
บอกแม่ป่ะว่าซ้อม
บอก เขาชอบโทรตาม
นะ
เขาโทรเยอะ
เป็นห่วงไง เด็กอยู่ก็ยังไม่ปล่อย
เออโทรเยอะมากมามา
อย่างกับแฟนนะแม่
เพลงอะไร
โอ้ย
intro ป่ะ
ให้แฟนโทรตามอย่างนี้ดีกว่า
intro ป่ะ
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาสิ
intro ดิ intro
ขึ้นมาสิ
มาเริ่มตีแล้วก็ หมุนเที่ยว
ขึ้นมาสิ
อ่ะ เนอไอโตนะ จะเอาสองรอบ
อะไรกันเนี่ย
ไม่นัดเลยอยู่ดีจะร้องจะร้องขึ้นมา เอาใหม่
โอ้ยอย่าดูเลย
อันนี้น่าเกลียดมาก ร้องร้อง